สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิชาสตอรี่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันจ้า จะพามาชมต้นไม้หน้าร้านกาแฟสวยๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่บอกก็น่าจะรู้นะคะว่าเป็นร้านอะไร เห็นนกแก้วแล้วก็น่าจะรู้นะคะ จะพามาชมการจัดสวนหน้าร้านกาแฟ ต้นไม้เยอะมากๆค่ะที่สาขานี้เนาะ ดูสิคะไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรเนี่ย ไม้ประดับต่างๆนะคะ มีทั้งไม้ทรงสูงแล้วก็ไม้ทรงพุ่มแบบนี้ จัดวางสลับกันนะคะ แล้วก็มีดอกไม้บ้างเล็กน้อยนะคะ แอบเห็นมีกล้วยไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีแดงๆนี่ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ว่าก็สวยแปลกตาดีนะคะ เขาจะจัดเป็นทรงอย่างนี้นะคะ รอบทิศเลยนะคะ ทางเข้าด้านหน้าแล้วก็จะมีทางเข้าด้านหลังแบบนี้นะคะเนาะ แต่เขาจะจัดต้นไม้รอบเลยนะคะ สวยงามอีกแบบ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลย แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปนะคะ สวยงามลงตัวนะคะ การจัดต้นไม้ของไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้พุ่ม สลับกันมีน้ำพุในโอ่งสีเขียวๆอย่างนี้ช่างเข้ากันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีกล้วยไม้สีสันสดๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ พาชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ